ปิดการขายเครื่อง EH700 พร้อมเกียร์ พร้อมใบคุม แต่ละของแถม
ซื้อเครื่องแถมมอเตอร์ไซค์
แถมหม้อกรอง อันนี้ซื้อเครื่องแถมมอเตอร์ไซค์
ใครไม่ได้
พอดีลูกค้าขี่มอเตอร์ไซค์มา
ขี่มอเตอร์ไซค์มาก็ได้ ถ้าเป็นแถมมอเตอร์ไซค์ด้วยครับขี่มอเตอร์ไซค์มาเอา
ลูกค้าบอกว่ามาดูเฉยๆ ฮะ
ไม่ได้แถมมอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์มาเอา
<laughs> ขี่มอเตอร์ไซค์มาเอาไม่ได้แถมวะ ก็ไปเอาหม้อน้ำขึ้นให้เพื่อนก่อนนาย มอเตอร์ไซค์ลูกค้าขี่มอเตอร์ไซค์มาเอง
เพิ่นจับรถไป
ซื้อเครื่องแล้วไปพร้อมกันเลย
โอ้ยรถแห้งแล้ว
ขอบคุณลูกค้านะคะ ลูกค้ามาจาก จังหวัดอุดรอำเภอสามหมอนะคะ
ตั้งไม่ได้
เครื่องตัวนี้มีใบคุมนะคะ EH700
เดี๋ยวครับ ตั้งอะไรเลย
มีเลขเครื่อง
ออกมาเลยเหรอ
สามารถเอาเข้าเล่มได้
มา ดีแล้วเดี๋ยว ไหนเขาเอาบอก ดีได้
เครื่องเราก็รับประกันนะคะ เครื่อง
จับมาถึงมัน
ขอบคุณลูกค้าขอให้ลูกค้าเดินทางโดยสวัสดิภาพ ลูกค้าท่านไหนสนใจ เครื่องเกียร์ EH700 ก็ติดต่อมานะคะ ขี่มอไซค์มาก็ได้ เดี๋ยวเอาเครื่องแล้วไปส่งเลย ตอนนี้ ลูกค้าบริการตัวเองเองเลย
ผมว่าประมาณจัก30 นาที
จ้า
เพราะว่า เงินบ่มีนำบัญชีแต่ว่าสิเอาเงินสดเข้าตู้จังสิโอนมา
โอเคโอเคโอเค นั่งเท่านั่งเล่นอยู่นี่ก่อนก็ได้ แห้ง FC เท่าไหร่แห้งบริการเจ้าของเองเด้อ
โอ้ยยกเองบาด
<laughs> ขอบคุณลูกค้ามาจากขอนแก่นนะคะ